เอาชนะความกลัวการออกกล้องด้วยวิธีการนี้ หลายคนครับไม่มั่นใจอาจจะเกิดจากเหตุผลหลากหลายประการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปร่างหน้าตา อาจจะคิดว่าตัวเองอ้วนบ้าง อาจจะคิดว่าตัวเองดำบ้าง อาจจะคิดว่าตัวเองเตี้ย อาจจะคิดว่าตัวเองขี้เหร่นั่นหมายถึงการที่เราปรุงแต่งความคิดของเรา และเราคิดไปเองครับ วันนี้เวลาที่เราจะออกกล้องครับ เรามีความไม่มั่นใจบางสิ่งบางอย่าง ขอให้ทุกท่านครับ ลืมจุดนั้นไปก่อนนะ ลืมจุดนั้นไปก่อน แล้วครับ ทีนี้วิธีการแก้นั่นก็คือว่า ฝึกถ่ายภาพตัวเองครับ เป็นเทคนิคที่ง่ายมากๆ เพียงแค่ท่านครับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา แล้วเปิดกล้อง พอเปิดกล้องแล้วครับ ลองเลือกมุมถ่ายดูว่าเราจะถ่ายมุมไหน จะเป็นมุมหน้า มุมซ้าย มุมขวา เลือกถ่ายดูครับว่ามุมไหน เราดูดีมากที่สุด ทุกท่านครับ แต่ละคนจะมีมุมที่ดูดีไม่เหมือนกัน สังเกตนะ บางคนเวลาที่ถ่ายภาพจะเอียงซ้ายตลอด บางคนเวลาที่ถ่ายภาพจะเอียงขวา บางคนจะถ่ายหน้าตรงตลอด จะไม่ค่อยเอียง เพราะแต่ละคนมันจะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วครับ ลองหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมาถ่ายลองดู แล้วเราดูว่ามุมไหนที่เราดูดี มุมไหนที่เรามั่นใจ แค่นี้ครับเราก็เอาชนะความกลัวที่เราไม่อยากออกกล้องได้แล้ว ลองเอาไปฝึกกันนะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบเนื้อหาดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ ครูแท็กทีม ยุทธพลศรีพอด้วยนะครับ มีเทคนิคและเนื้อหาดีๆเอามาฝากทุกท่านอย่างเช่นเคยครับ วันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.